สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ เจอกันในคลิปที่ สอง ของฮานอยนะครับ วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานให้ เก้า กับ สี่ เนาะเก้า กับ สี่ มาแค่ เก้า นะครับ รอบเดียวเนาะนะครับ มาแค่รอบรอบเดียวนะครับ สี่ ไม่มาต้องขออภัยด้วย พิเศษ หนึ่งศูนย์เจ็ดหกห้า นะครับ รอบแรกหลุดนะครับ รอบที่ สองฮานอยปกติ หกหกแปดแปดเก้า ใครรูดที่ ใครเอา เก้า ไปวิ่งไปรูดนะครับ เข้าไปที่ แปดเก้าเก้าแปด นะครับผม ก็ถือว่ามาในตัวเจาะนะครับ ฮานอย วี ไอ พี สองศูนย์สองแปดหนึ่ง นะครับ ของเราไม่มีนะครับ ตรงนี้ไม่มีเนาะ แต่ว่าท่านใดจับวินตารางเข้าไปที่ แปดหนึ่ง นะครับผม วันนี้สายจับวินมา สอง คู่เนาะ แปดหนึ่ง แล้วก็ แปดเก้า นะครับ ก็ต้องขออภัยสายรูดด้วยนะครับ ไม่มานะครับ สีไม่อยู่เนาะเมื่อวานนี้ ส่วนในวันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ให้ไปที่เลข หก เลข ห้า นะครับ เลข สี่ เลข ศูนย์ เลข เจ็ด เลข ศูนย์ เลข เจ็ด ปิดท้ายด้วย เลข หนึ่ง นะครับ สายวิ่งวันนี้ สายวิ่งวันนี้นะครับพี่ๆ ผมให้วิ่งไปที่เลข ห้า นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข หก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด นะครับ สามตัว หก หกห้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ห้า หกศูนย์ นะครับ หกห้าหนึ่ง ห้าหกศูนย์ เนาะ สามตัว นะครับผมเนาะ ก็ตารางนะครับจะเด่นที่เลขหกนะครับ แล้วก็ เลขห้านะครับพี่ๆวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอให้โชคดีกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ